ลุงไหล สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายปนกระแมงวันนี้เราก็ เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมที่ตั้งจุดเป้าหมายไปแล้ว มาตั้งจุดเป้าหมายไว้แล้ว บอกผู้ชมไว้แล้ว ก็ต้องบอกไว้แล้ว บอกแล้วบอกเล่า บอกเล่าบอกแล้ว อืม อืม บอกแล้ว ผู้ชมก็ต้องเห็นว่าตอนนี้ผมทำอะไรนะครับ อุ้ย เหมือนเดิมเราก็มาขยายเหมือนเดิม ให้จบ อี พี ร้อยสักทีโอเค ลงในน้ำด้วย มารีบทำกัน โอ้ย ลงน้ำตลอดเวลา เอาใบไม้มาทำเพื่อ เอาใบไม้มาเพื่อ เอาตกแต่ง ตกแต่ง ฟาร์ม ฟาร์มของเรากัน ฟาร์มของเราก็ไม่กว้างเท่าไหร่ไม่แคบเท่าไหร่ ไม่ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ อืม ชึบ ป้อง ป่อง ชึบ โช ชึบ แล้วก็ ชึบ มา มา ให้วันนี้เราได้เข้าไว้มาเยอะเลย อี พี นี้ตั้งแต่ อี พี ไหนแล้วไม่รู้ก็ไปดูกัน ผมก็จะเริ่มมารวยเข้าอีกรอบนะ เก็บเข้ากันเหมือนเดิม ชบชบชบ ชบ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  อ้าว โห ฮึบ ฮึบฮึบ อ่ะ ไป ตกแต่งกัน มา ทำตรงนี้ ตกแต่งใบไม้สักนิดหน่อย เพื่อว่าดูอุดมสมดุล แล้วไปเอาพลั่วมา ขาพลั่วดินมา ไม่ใช่พลั่วดินพลั่วไม้ ครับก็ ทำทางเดิน แบบอย่างเดินง่ายๆ ก็มันจะดูดีขึ้น แล้วก็ทำต่อไป จนจบทางใบไม้ ใบไม้ที่ผมเอามายังไงหรือ หยิบกรรไกรมาแล้วก็ไปตัดฟอกฟอกฟอกแล้วก็จะจะได้ผลผลิตแบบใบไม้มา อี พี หน้าก็ไปโลกของรักของข้า แล้วก็ มาทำ กันนะครับ โอเคนะ ทำทางเดินให้หมดเลย อุปกรณ์แรกใกล้จะพังภายไม่ช้า ปึ๊บโอเคพัง ชึบ ปึ๊บ นี่ ก็เราทำทางเดิน ทางเก็บพืชที่ว่าสวยๆดูดีๆแล้วก็เราทำเปรียบให้หมดเลย โอเคนี่ เป็นทางเดินที่ดูดีใช่ไหมเดี๋ยวมากลบตรงนี้ดีกว่า หินหนึ่ง ทำแห่แล้วก็กลวนเหมือนเดิม แต่ทุกคนเวลา ทำแบบนี้มันดูดีสวยนะนี่เราก็ทำไปแบบนี้ต่อไปทุกคน ทำสักหน่อย รู้แล้วว่าจะทำยังไงให้สวย ขุดดินวาง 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 ตามเป็นทางเห็นไหมนึกดีๆ ขุดเป็นรูแบบไหนก็ได้ก็วาง ชึบ โชะ ชึบ ชึบ ชึบเห็นไหม ดูทางเดินที่สวยมากก็คลิปนี้ลาก่อนก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีครับ